ครับข้อนี้ A level ข้อที่ 22 นะครับ ข้อนี้มีฟังก์ชัน fg เป็นฟังก์ชันนะครับ fg เป็นฟังก์ชัน เงื่อนไขเราบอกว่า gx เท่ากับ fx ทั้งหมดยกกำลังสอง เราจะได้เก็บไว้นะ ทุกจำนวนจริง x x ของเราอยู่ในจำนวนจริงนะครับขอบเขตของเรา แล้วก็บอกว่าต่อมา บอกว่าอะไรอีกเงื่อนไขต่อมาคือ f 7เท่ากับ3 g prime หรือ diff ที่ dy by dg by dx นะครับที่ 7 มีค่าเป็น 1ถามต่อถ้าเราหาอนุพันธ์อนุพันธ์นี่ตอนนี้เป็นคำถาม เท่าไหร่ครับที่จุดนี้ด้วย เทค่าตัวนี้เข้าไป x เป็น 2 ด้วยนะ มาลองดูกัน สิ่งที่โจทย์ให้มาเนี่ย มีอยู่ 2 ส่วนหลักๆ ก็คือ gx นะครับกับ f7 แล้วก็ g prime 7 ส่วนต้องการหาคือ fx คือ 2x กำลัง2บวก 4x ลบ9นะ หาอนุพันธ์มันด้วย เท่าไหร่ ข้อนี้ โอ้ คิดเลยครับ ไม่ใช้ความ ยากอะไรมาก จากบอกจากโจทย์เลย จากโจทย์ที่บอกว่า gx เท่ากับ 7x แบบนี้นะ ทั้งหมดยกกำลังสอง ข้อนี้มีฟังก์ชัน fx อยู่ด้วย แล้วก็ฟังก์ชัน g prime ใช่ไหมครับ g prime g prime ก็คือเอามา diff กันนั่นแหละครับ ผมก็บอกว่าเนี่ยถ้าอย่างนั้นผมก็บอกว่า g prime x ตรงนี้ล่ะ ได้อะไร diff เทียบ x เลยนะครับ dy by dx ตรงนี้ ก็ dfx by dx ก็อันนี้ u กำลัง n ก็กำลัง2ตบ2ลงมา เข้าสู่ u n แล้วก็ f x ลบ1 2ลบ1เนาะแล้วก็ diff f prime x แบบนี้ไปด้วย โอเค ต่อมา เรามีเงื่อนไขครับ เราบอกว่า g7 โอ้นี่ g7 เป็น1นะ บอกว่า จาก f ก่อนแล้วกันนะ ตามเขา f7 เท่ากับ 3 และ g prime 7เป็น 1 โอเค ก็บอกว่าจะได้เลยข้อนี้แทนค่าลงไปเลยครับ ไม่มีอะไรก็จะกลายเป็น g prime 7เท่ากับ 2 f 7แล้วก็คูณกับ f prime 7แบบนี้ โอเคนะ แทนค่า g prime 7มีค่าเป็น 1 แล้วก็ 2 คูณกับ f 7ก็มีค่าเป็น 3 คูณกับ f prime 7แบบนี้ โอเคครับ2คูณ3เป็น 6 ถ้าอย่างนั้นผมจะเหลือแค่ f prime 7จะเท่ากับ 6 เนาะก็คือ1ส่วน 6 แบบนี้ครับ นี่อันนี้จะเอาไว้ใช้ละ ตรงนี้ โอเค มาหากันต่อ เอ้าเขาถามต่อ <laughs> เขาถามว่า f ของ 2x นี่ที่ต้องการถามนะ ที่จุด2ที่จุด2ไม่เป็นไร ค่อยแทนค่าเข้าไป ข้อนี้แสดงว่าที่เขาต้องการหาผมได้แบบนี้แล้วนะ f prime x โอ้ ต้องเป็น 7 ด้วย โอ้โหไม่ใช่ x โทษที ต้องเป็น f prime x 7 แบบนี้ครับ ต้องใส่ 7 ด้วยนะ โอเค คุณชิน x เฉยๆถ้าอย่างนั้น ข้อนี้ก็บอกว่านี่เลยครับ เรามาหา f 2 x กำลัง2บวก 4x ลบ 9 เขาบอกให้ดิฟใช่ไหมมันก็คือ ทั้งก้อนนี้เลย อนุพันธ์ก็คือ d f x by dx แล้วกันใครบอกว่าอะไร x เท่ากับ 2 แบบนี้ นี่เลย จากตัวนี้ ผมก็ดิฟตัวไป x เลยนะครับ ดิฟตัวไป x เลย ก็จะคลายเราจะได้ว่าเท่ากับจะได้เป็นอะไร f prime 2x กำลัง2บวก 4x ลบ 9 แล้วดิฟข้างในมันด้วย คูณกับ 2เอา2 2ตัวมาต้องเป็น 4x บวก 4แบบนี้เนาะโอเค x เท่ากับ 2 ปิดไว้ก่อน ตรงนี้พวกเราเอา 2 เข้าไปแทนเลยนะ 2 เข้าไปแทนที่ x 2 แทนที่ x ผมก็ได้กลายเป็น f prime x x เป็น 2 ใช่ไหมก็คูณกับ2กำลัง2บวกกับ 4คูณ2ลบ 9 ใน f prime x นะ f prime 2x ไป x มันเป็นเปลี่ยนเป็นตัวไป u นี่แหละ ก็จะกลายเป็น 4 คูณกับ 2 บวกกับ 4 ตรงนี้ครับ f prime คิดเลข 4 8 8 9ลบ1 4 8 1เหลือ 7 คูณกับ นี่นะ4 8ได้ 12 เนาะข้างหลัง บนหลังได้ 12นี่ไงเอามาใช้ครับ f prime 7 f prime 7ได้1ส่วน6แทนค่าเลยนี่คราวนี้อยู่ข้างบนนะ ก็กลายเป็น1ส่วน6ครับ1ส่วน6คูณกับ 12ก็ตัดกันเนาะ6 2ได้2ครับเป็นคำตอบ answer เป็นคำตอบ ครับข้อนี้ข้อที่22ครับเสร็จแล้วครับ A-Level ขอบคุณครับ